ถ้าพูดว่าแกะขึ้นมาคุณนึกถึงอะไรครับ ใช่แล้วครับ lamb steak สเต็กเนื้อแกะสเต็กซี่โครงแกะหนึ่งในอาหารที่ผมชอบมาก ถึงหลายๆคนจะบอกว่ามันมีกลิ่นสาบ แต่ถ้าเกิดร้านเขาทำดีๆ ถุยใจที่ไหนล่ะครับ วันนี้เนี่ยผม mheegamer จะมาพูดถึงเกม Cult of the Lamb ครับ ลัทธิของเจ้าแกะ เกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นแกะพระบิดา วันนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นกัน แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเกมเกมนี้มันเป็นยังไงบ้างน่าเล่นหรือเปล่า เพื่อหลายๆคนกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี Cult of the Lamb เนี่ยพูดถึงเรื่องราวของเจ้าแกะตัวน้อย ที่กำลังจะถูกจับไปบูชายัญโดยบิชอปทั้งสี่เพื่อหยุดยั้งคำทำนายอะไรบางอย่าง เจ้าแกะตัวน้อยผู้น่าสงสาร ถูกเอาไปขึ้นเขียง แต่หลังจากที่เจ้าแกะตายลง มันก็ได้พบกับพลังงานบางอย่าง สิ่งมีชีวิตทรงอำนาจที่จะคืนชีพให้เจ้าแกะ พร้อมกับพลังมหาศาล โดยสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนคือ เมื่อเจ้าแกะฟื้นขึ้นมาแล้ว ต้องก่อตั้งลัทธิในนามของมัน และจัดการเจ้าบิชอปทั้งสี่ และนี่คือเรื่องราวจุดเริ่มต้นของ Cult of the Lamb หรือลัทธิแกะพระบิดา ประมาณนี้ครับกับเรื่องราว ต้องบอกว่า Cult of the Lamb เนี่ย เดินเรื่องได้รวดเร็วมากครับ intro ของตัวเกมเร็วและพาเราเข้าไปสู่ gameplay เร็วมากๆ คือการสอนเล่นอะไรต่างๆ เนี่ย แป๊บเดียวเราก็เข้าใจหมดแล้วครับ gameplay ของเกมนี้จะแบ่งเป็นหลักๆ สอง ส่วน ส่วนแรกเลยก็คือส่วน action และอีกส่วนหนึ่งก็คือการบริหารจัดการเมืองของเรา สร้างลัทธิของเราให้ยิ่งใหญ่ ผมขอพูดในส่วนของ action เดินหน้าลุยก่อนเลยแล้วกันครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะคล้ายกับเกม roguelite เกมอื่นๆ ก็คือเราลง dungeon ลุย dungeon แบบสุ่ม เจอศัตรูเจอด่านแบบสุ่ม อาวุธและอุปกรณ์แบบสุ่ม ซึ่งในการเล่นแต่ละครั้งมันก็จะให้ feel ที่ต่างกัน เกมนี้มีหลายด่านแล้วแต่ละด่านก็มีหลายธีมครับ ในส่วนของ action เนี่ย gameplay ไม่ซับซ้อนครับ เรากดอยู่ไม่กี่ปุ่มเองครับ ปุ่มบังคับตัวละครเดิน ปุ่มโจมตี กลิ้งหลบ และใช้เวทมนต์ ในเกมเรียกว่าคำสาปนะครับ แต่จริงๆมันก็คือพลังพิเศษของตัวละครนั่นแหละ คือมันอาจจะฟังดูง่าย เพราะว่าการ control เนี่ยมันไม่เยอะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมันท้าทายกว่าที่คุณคิดเยอะครับ เพราะว่าในการลุยครั้งหนึ่งเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นการสุ่มครับ อาวุธหรือพลังโจมตีที่เราได้ ความช้าความเร็วมันจะต่างกัน ถึงข้อหลักๆ มันจะเหมือนกัน แต่มันทำให้เราต้องปรับตัวในการเล่นแต่ละครั้ง ว่าเฮ้ยครั้งนี้ tactic ของเราจะเป็นยังไง เราโจมตีช้าเร็วและความสามารถมันต่างกันไปในแต่ละครั้ง เราต้องบอกว่า action ในเกมนี้เนี่ยถึงมันจะดูช้าๆแต่จริงๆ มันค่อนข้างจะ fast pace ครับ เร็วมากๆ ยิ่งศัตรูเยอะเนี่ยทำให้เราต้อง control อะไรหลายอย่างมากขึ้น ศัตรูในเกมหลาย ๆ ประเภทเนี่ยมี movement ที่ต่างกัน การเคลื่อนที่ต่างกัน การปล่อยพลังต่างกัน แล้วถ้าเกิดมันออกมาเยอะ ๆ พร้อม ๆ กันเนี่ย หน้าจอของเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยศัตรูยังกับเกม Bullet Hell เลย เพราะงั้นไม่ต้องกังวลครับว่ามันจะไม่ท้าทาย มันท้าทายแน่ ๆ แล้วถ้าเกิดเล่นระดับยากเนี่ย รับรองร้อง เกมนี้ในการลุย dungeon จะมีอีเวนต์สุ่มหลาย ๆ อีเวนต์ด้วยนะครับ อย่างการเจอพวกเจ้าลัทธิหรือบอสของ dungeon นั้น ออกมาข่มขู่คุกคาม สาปให้ลูกศิษย์ของเราป่วย อะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีอีเวนต์สุ่มแบบอื่นคือ เจอ เอ็น พี ซี เอาตัวละครมาขาย หรือว่าเจอตัวละครที่กำลังจะถูกบูชายัญ แล้วเราก็ไปช่วยไว้ พวกนี้ก็จะกลายมาเป็นลูกศิษย์ของเรา เจอตัวละครแปลกๆ แนะนำให้เราไปยังสถานที่ต่างๆ นอก dungeon ซึ่งอันนี้มันจะไปผูกกับเกมบริหารจัดการเมืองที่เป็นอีกส่วนหนึ่งของเกม ใน dungeon อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้การเล่นแต่ละรอบต่างกันไปก็คือระบบการ์ดครับ เกมนี้เนี่ยมีระบบการ์ดให้เราสะสม คือเราสามารถสะสมการ์ดจากการปราบบอส เจอใน dungeon หรือว่าซื้อขายจาก gameplay อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งการ์ดแต่ละใบมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปครับ เพิ่มเลือดเพิ่มพลังโจมตีโจมตีแรง ในตอนกลางคืนโจมตีเบาในตอนกลางคืน แล้วเราจะได้รับพลังพวกนั้นแบบสุ่มระหว่างที่เราลุย dungeon ไปเรื่อยๆครับ โดยมันจะมาทีละสองใบแล้วให้เราเลือกแค่ใบเดียว เป็นเหมือนการพัฒนาตัวละครในแต่ละรอบ แล้วนี่มันช่วยเพิ่มความท้าทายและมิติในการเล่นให้มากขึ้นครับ ทีนี้พูดถึง gameplay อีกส่วนหนึ่งดีกว่าครับ gameplay ในส่วนของการบริหารจัดการเมือง คือถ้าเกิดคุณคิดว่าตัวเองเป็นพระบิดาเป็นเจ้าลัทธิเราจะนั่งเฉยๆมีลูกศิษย์ทำให้ทุกอย่าง คุณคิดผิดครับ เพราะการเป็นพระบิดาในเกมนี้ คือการที่คุณต้องทำทุกอย่างไม่ต่างจากทาสดีๆนี่เองครับ คือเกมจะโยนเราลงไปในพื้นที่พื้นที่หนึ่ง แล้วเราก็ต้องสร้างพื้นที่นั้นให้เจริญขึ้นครับ รวบรวมทรัพยากร รวบรวมลูกศิษย์เพื่อขยายเมือง สร้างที่พักให้ตัวละครได้นอนพอ บริหารทรัพยากร แล้วก็อัปเกรดเมืองขึ้นไปเรื่อยๆ ที่สำคัญเราต้องคอยบริหารจัดการความเชื่อความศรัทธา และความหิวโหยของเหล่าลูกศิษย์ คือยิ่งเราพัฒนาเมืองเราไปเท่าไหร่เนี่ย ตัวละครของเราก็จะเก่งขึ้นมากเท่านั้นครับ คือตัวเกมมันมีความเป็น Management Sim นิดๆนะ มันไม่ใช่แค่ให้เราสร้างบ้าน แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆ แต่มันมี gameplay อะไรให้เล่น อย่างการบริหารความหิวของตัวละครเนี่ย พวกลูกศิษย์ของเรามันจะหมดศรัทธาถ้าเกิดมันหิว หรือถ้าเกิดเราตายบ่อยๆใน dungeon ความศรัทธาของลูกศิษย์เราก็จะลดลง เฮ้ยนี่มันไม่ขลังจริงนี่หว่า ซึ่งตัวละครลูกศิษย์เนี่ยเราก็ได้มาจากใน dungeon นี่แหละครับ อาจจะเจอมาจากอีเวนต์อาจจะเจอมาจากการปราบบอส แต่พอเขามาอยู่กับเราแล้วเนี่ยเราสามารถสั่งให้ตัวละครไปรวบรวมทรัพยากรขุดเหมืองตัดไม้ รวมถึงส่งออกไปทำภารกิจเพื่อรวบรวมทรัพยากร หรือแม้แต่สวดอ้อนวอนภาวนา เป้าหมายของเราคือขยายให้ลัทธิยิ่งใหญ่ ยิ่งคนศรัทธา เรายิ่งเก่ง เมืองยิ่งใหญ่ โดยการอัปเกรดเมืองการพัฒนาเมืองสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเนี่ยเราจะพัฒนาเมืองโดยทรัพยากรหลาย ๆ อย่าง เงิน หิน แร่ ทอง ไม้ แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยคือความศรัทธาครับ ยิ่งลูกศิษย์ของเราศรัทธาเรามากขึ้นเท่าไหร่ อ้อนวอนภาวนาในลัทธิเราเยอะขึ้นเท่าไหร่ เราจะได้แต้ม อี เอ็กซ์ พี แต้มความศรัทธามาอัปเกรดแผนผังเทคโนโลยี อย่างเช่นสร้างเหมืองได้ ทำฟาร์มได้ สร้างบ้านที่ดีขึ้นให้ลูกศิษย์ สร้างที่แปรรูป หรือสร้างโบสถ์รวมถึงของตกแต่ง หรือแม้แต่คุกเอาไว้ขังพวกลูกศิษย์ที่มันไม่รักดี เกมมันเป็นแนวเสียดสีพวกลัทธิอะไรหน่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็ตลกดี นอกจากนี้เนี่ยเรายังต้องทำพิธีกรรมต่างๆ เพื่ออัปเกรดลัทธิของเรา เพื่อเผยแผ่คำสอนรวมถึงให้ลูกศิษย์ยังศรัทธาในตัวเราอยู่ ซึ่งทุกอย่างก็ใช้ทรัพยากรหมดครับ ซึ่งทรัพยากรต่างๆ เราก็ได้จากการสร้างเมืองทำฟาร์มรวมถึงไปลุย dungeon นอกจากนี้เกมมันยังไม่ทำให้เราเบื่อ เพราะว่ามันมีกิจกรรมหรือมินิเกมต่างๆ ให้เราทำอย่างมินิเกมปรุงอาหาร หรือว่ามินิเกมตกปลา แล้วระหว่างนั้นเนี่ยลูกศิษย์ของเราก็จะมีคำขอมาขอให้เจ้าลัทธิอย่างเราทำนู่นทำนี่ด้วยครับ เป็นเหมือน side quest ของเกม ซึ่งถ้าเกิดเราทำเราก็จะได้โบนัสค่าความศรัทธา โบนัสอะไรต่างๆ รวมถึงความชอบของลูกศิษย์เราด้วย มันมี side quest หนึ่งครับ ที่ลูกศิษย์มาบอกกับเราว่าอยู่ๆก็อยากกินขี้ เอาขี้มาปรุงอาหารได้ไหม เฮ้ยนี่มันโคตรพระบิดาเลย แบบนึกถึงก็จะอ้วกแล้วอะแต่เราก็ต้องทำครับ <laughs> คือมันมีอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบตลกเสียดสีล้อเลียน เรื่องการบริหารเมืองเนี่ยเราต้องบริหารสุขลักษณะของตัวละครด้วยนะครับ อย่างเช่นต้องเก็บกวาดพวกซากต่างๆ ที่ตัวละครทิ้งไว้ มันไปขี้เรี่ยราดเราก็ต้องไปกวาดไปเก็บ แล้วก็เอามาทำปุ๋ยอะไรแบบนี้ครับ เรียกว่าตัวเกมเนี่ยมีอะไรหลากหลายให้เราทำแล้วก็ภาพมันน่ารักมากๆ ถ้าเกิด พูดถึงความน่ารัก เราสามารถปรับแต่งหน้าตาลูกศิษย์เราได้ด้วยครับ โดยลูกศิษย์ของเราจะน่ารักขึ้น เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆครับ ของปลดล็อกมันจะมากขึ้น รวมถึงเราจะแต่งเมืองได้มากขึ้นด้วย gameplay มันก็จะประมาณนี้แหละครับ คือเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกชอบมากเลยนะ คือมันเล่นแล้วเพลินๆดี ถึงผมจะยังเล่นไปได้ไม่ไกล แต่ผมคิดว่าเอามาเล่าให้ฟังดีกว่าครับ เพราะว่ามันน่าสนใจและคิดว่าหลายๆ คนน่าจะชอบ เป็นเกม action roguelite ที่มีส่วนผสมของเกมหลาย ๆ เกม เหมือนเอา Hades ผสม Animal Crossing แล้วมาในธีมแบบ Cosmic Horror โดยรวมเกมมันประมาณนี้ครับ คิดว่าน่าจะพอเห็นภาพกันนะครับ เอาเป็นว่าผมชอบแล้วก็อยากแนะนำให้หลาย ๆ คนไปลองเล่นดูสำหรับวันนี้เนี่ย ผม mheegamer ขอตัวไปก่อนครับ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ หรือมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับ ผมไปก่อนแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ